สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีฝากถอนเครดิตกับเว็บ อาร์ จี สาม ที เอช นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนนะคะ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วเราก็กดที่ฝากเงิน พอเข้ามาหน้านี้ก็จะมีให้กดคัดลอกเลขบัญชี อันนี้จะเป็นวิธีการฝากแบบจ่ายเงินด่วนนะคะ ก็จะเป็นวิธีการฝากอีกรูปแบบหนึ่ง แต่วันนี้เราจะมาสอนการโอนผ่านธนาคาร มาที่หน้านี้เราก็กดใส่จำนวนเงินที่จะฝากนะคะ วันนี้เราจะฝากจำนวน สองพัน บาท ถัดมาก็จะเป็นบัญชีธนาคารที่เราจะทำการฝากเข้าไปนะคะ ช่องทางการฝากก็จะเป็น online banking และด้านล่างสุดจะเป็นธนาคารของเราเองค่ะ เช็คให้เรียบร้อย จากนั้นก็ออกไปโอนเงินที่แอปธนาคารได้เลยนะคะ โอนเงินเรียบร้อยแล้วก็เก็บสลิปมา แล้วนำสลิปการโอนมาแนบที่ช่องอัปโหลดสลิป เพื่อยืนยันการแจ้งฝากได้เลยนะคะ จากนั้นกดฝากเงิน รอ หนึ่งถึงสอง นาที เงินก็จะเข้าระบบ แล้วเราก็กดออกมาที่หน้าหลัก ก็จะมีเครดิตให้เราเล่นได้แล้วนะคะ ส่วนการถอน เราก็กดที่ถอนเงินนะคะ ก็จะมียอดของเราอยู่ ดูธนาคาร ชื่อและเลขให้ถูกต้อง จากนั้นกดใส่จำนวนเงินที่จะถอน แค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ วิธีการฝากถอนง่ายๆแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถฝากถอนได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ